พระอาจารย์พร้อมกันค่ะ กราบ พร้อมกันเลยค่ะ มะยัง ภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
เบื้องต้น เป็นบ่อเกิดแห่งกุศลกิริยา ทั้งปวง เราจะได้สมาทานตั้งใจ รักษาตั้งใจงดเว้น ตามที่ มีตามที่บรรยายอธิบายไว้ตาม ศีลแต่ละข้อ ตั้งใจสมาทาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เกิดใหม่นะ เป็นคนมีศีล ตายไปตอนนี้ก็ไม่ต้องเสียใจ ได้เกิดเป็นมนุษย์แน่นอน เกิดใหม่ก็ดีกว่าเก่า ตอนนี้เราเป็นคนมีศีลแล้ว ต่อไปเพิ่มบุญ บุญเนาะ สาธยายมนต์ ทำวัตรเช้าพร้อมกัน ใครที่นั่งพระเทพบุตรได้ก็นั่งนะ ถ้าเทวดาได้ก็นั่ง ถ้านั่งไม่ไหวก็อนุโลม นั่งนอน เปิดหนังสือหน้า 2 นะ